ต้องเรียกว่าการลงทุนที่เราจะตอบโจทย์ในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะ เราก็พยายามที่จะเอากองที่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Wealth Republic ครับ ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออม ผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวม โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ ในช่วงนี้นะครับนักลงทุนคงหาจุดต่ำสุดนะครับที่จะเข้าไปลงทุนในกองทุน RMF ครับ เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะครับผันผวนมาก นักลงทุนคงหาหุ้นราคาถูกนะครับและก็คุณภาพดี ซึ่งในช่วงนี้ครับเป็นจังหวะที่ดีมากเลยครับที่จะทยอยเข้าไปสะสมครับเพื่อรับผลประโยชน์นะครับผลตอบแทนที่มากกว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ จะมีกองอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันครับ ก็ผ่านมาแล้วครึ่งปีนะครับสำหรับนักลงทุนที่ถือเงินสดนะครับแล้วก็รอจังหวะที่จะเข้าไปซื้อกองลดหย่อนภาษีนะครับทางเรามีคำแนะนำอย่างไรบ้างล่ะครับ
ก็ในช่วงนี้หลายๆคน มาหาเราเนี่ยคือพร้อมลงทุนเลยนะน้องเช็ค
ครับ
เพราะว่ามันผ่านไปครึ่งปีแล้ว แล้วก็จริงๆแล้วการลงทุนใน RMF ซึ่งเราเห็นด้วยกับนักลงทุนหลายๆท่านนะ
ครับ
ว่าไม่ควรจะไปรอปลายปี เพราะว่าเท่าที่เราทราบกันมาเนี่ย ครึ่งปีแรกนี่ตกเยอะมาก
ครับ
ถ้าสมมติเราไปรอปลายปีเนี่ยมันมีโอกาสสูงนะที่ว่าตลาดในช่วงนั้นมันจะฟื้นขึ้นมา แล้วกลายเป็นว่า เราจะได้ของแพงไง
ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้ แล้วก็มาปรึกษาเราค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็เลยมาจับจังหวะให้นักลงทุนเอากองที่เรียกว่าควรจะเข้าก่อนสำหรับ
ครับ
การลงทุนในครึ่งปีแรกนี้ก่อน เพราะว่าหาจังหวะในเรื่อง ราคาที่ถูกต้อง แล้วก็จังหวะที่เหมาะสม แล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกฟื้นได้เร็วกว่ากองอื่นๆนะคะ
ครับ
ทีนี้ตลาดในตอนนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยหลักๆที่เรามองเห็นโอกาสของการเติบโต แล้วก็ในหลายๆบลจ.ก็มีความเห็นค่อนข้างสอดคล้องกันนะน้องเช็ค
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของตลาดจีน
อืมครับ
นะคะ จีนตอนนี้เนี่ยคือเรียกว่านโยบายของเขามันสวนทางกับสหรัฐและยุโรป
ครับ
เพราะว่าทางสหรัฐยุโรปเนี่ยเป็นนโยบายที่เรียกว่าตึงตัว แต่ของจีนเนี่ยเป็นลักษณะของนโยบายที่ผ่อนคลาย
ครับ
ตอนนี้เขาต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจจากที่เศรษฐกิจเขามีปัญหาตอนแรกเขาจะเท่าไหร่นะ
อืม ครับ
4.5 ใช่ไหมคะ
ครับ คาดไว้ว่า GDP จะโตประมาณ 4.5 ครับ
แล้วมันก็ลดลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ 3 จะถึงไหมเพราะว่ามันล็อกดาวน์ไปหลายรอบ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ครึ่งปีที่เหลือยังไงรัฐบาลจีนต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน
อืมครับ
แล้วก็สัญญาณมันฟื้นตัวแล้ว เพราะว่าที่มันตกไป 54% เนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันฟื้นมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสัญญาณในเรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยของจีนเนี่ยมันมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
โอกาสของการลงทุนตอนนี้ก็ต้องเข้าจีนก่อนนะคะ
ครับ
แต่จีนเนี่ยมันมีหลายตลาด A share H share มี All share เพราะฉะนั้นกองที่เรา มาแนะนำเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดให้ฟังนะคะว่าเป็นกองไหนเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือจีนเป็นกลุ่มแรกที่เราแนะนำให้ไปลงทุน อันดับที่2เป็นประเทศที่เราชอบมากๆและพูดถึงบ่อยๆประเทศไหนคะน้องเชค
ก็คือเวียดนามครับเพราะว่า
ค่ะ
GDP เติบโตสูงที่สุดในเอเชียครับ
ใช่ค่ะเวียดนามนี่ ต้องเรียกว่าตอนที่มันตกหนักๆเนี่ยที่ทางการเขาไปจัดระเบียบเหมือนกันคล้ายๆจีนเนี่ยเรื่องก็ไปจับเรื่องทุจริตเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยลงไป
ครับ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเดือนเมษา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันฟื้นกลับมาก็ถ้าดูกองทุนนี้มันลบประมาณ 14-15% นะคะ เพราะฉะนั้นเวียดนามก็เป็นตลาดที่น่าเข้าไปลงทุน
ครับ
เพราะว่าต้องเรียกว่าถอยมารับเนาะ
ครับ
ค่ะ index ก็อยู่พันต้นๆ แค่นั้นเองจาก
ครับ
เดิมไป1,500 1,300 1,500ใช่ไหมคะ
อืม
ตัว VN Index เพราะฉะนั้นเนี่ยกองเวียดนามตลาดเวียดนามก็จะเป็นกองอันดับ
ครับ
2 ที่เราเลือกให้นักลงทุนค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมาได้ดีก็คือกลุ่ม Healthcare
อืมครับ
นะคะ Healthcare ก็ช่วงที่โควิดก็ต้องเรียกว่าสถานการณ์ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ตกไปด้วยเหมือนกันแต่
ครับ
Healthcare มันก็จะมี 2 กลุ่ม กลุ่มที่เป็นHealthcare ที่เป็น General Healthcare กับ Healthcare ที่เป็นธีมประเภทที่เป็น
กลุ่มเทคโนโลยี
กลุ่ม Tech Health Tech ใช่ไหมคะ
ครับ Health Tech ครับ
ซึ่งกองที่เป็น RMF ที่มีขายอยู่ที่เราแนะนำเนี่ยจะเป็น General Healthcare ซึ่งสินค้า Healthcare เป็นสินค้าต้องเรียกว่า Defensive เนาะ
ครับ
ยังไงมีตังไม่มีตังก็ต้องควักกระเป๋าจ่าย เพราะว่ามันเป็นเรื่องสุขภาพ
ครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพอยู่ดีนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มที่พลิกฟื้นกลับมาได้นะคะแล้วก็สถานการณ์โควิดกลับมาแล้วเนี่ย
ครับ
คนก็ตอนนี้คนไปโรงพยาบาลนี่เขาบอกคิวแน่นนะน้องเช็ค
อืมครับ
ค่ะ เพราะว่าคนมันอั้นไว้อยู่ คนที่จะผ่าตัด หรือว่าจะรักษาโรคอะไรเนี่ยเขารอ เพราะว่าโควิดหมอก็ไม่รักษา
ครับ
ตอนนี้เราถามทางบุคลากรที่เรารู้จักนะทางการแพทย์นะเขาเล่าให้ฟังว่าทำงานหนักมาก
ครับ ครับ อืมครับ
เพราะว่าคิวรออยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม Healthcare ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าจะกลับมาได้เร็วนะคะเราก็จะแนะนำกลุ่ม
ครับ
Healthcare
ครับ
นะคะ แล้วก็มันมีกลุ่มอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานไฟฟ้าสำหรับคนที่ชอบเรื่องกลุ่มทางเลือกเนาะ
ครับ
เราก็จะมีอีก2กองให้เลือกก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับพลังงาน
ครับพลังงานสะอาดใช่ไหมครับ
พลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้าซึ่งมาแน่นอน
ครับ ครับ
เพราะว่าโควิดกับน้ำมันเนี่ย น้ำมันราคาสูงเนี่ย
ครับ
ยังไงเราก็ต้องไปใช้รถยนต์ไฟฟ้ามันเป็นตัวเร่งเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพลังงานเราเชื่อว่าจะต้องมาเร็วนะน้องเชคเนาะ
ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ราคาก็ย่อตัวไปบ้าง
อืมครับ
แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสักกี่ปีน้องเชคว่าที่จะกลับมา เต็มถนน
ครับถ้าในประเทศไทยอะครับก็อาจจะต้องรอเรื่องการชาร์จนะครับ
ค่ะ ภาษีด้วยมะ ภาษีด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้ทางรัฐบาลไทยก็สนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องการชาร์จเรื่อง infrastructure ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าปั๊มปตท.หรือว่าในห้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาเตรียมพื้นที่เตรียมอะไรไว้แล้วเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เราก็คงจะเห็น เพราะว่าการปรับตัวในเรื่องพวกนี้คงไม่ได้ช้ามาก แต่ภาระใหญ่จะเป็นเรื่องภาษีหรือเปล่า
ครับ
ในประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นตัวอุปสรรคหลักเลยในเรื่องของราคานะคะแต่สุดท้ายราคาน้ำมันสูงเนี่ยคนถ้าจะเปลี่ยนรถยังไงก็ต้องไปดูรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่รัฐบาลไทยนะครับที่สนับสนุนแต่ว่าอย่างอเมริกายุโรปแล้วก็จีนนะครับที่เป็นประเทศยักษ์ใหญ่ก็สนับสนุนเรื่องพลังงานสะอาดเหมือนกันครับ
สำหรับสายซิ่งที่แบบชอบบิตคอยน์ชอบธุรกิจในเรื่องบล็อกเชน
ครับ
ก็น่าลงทุนไหมคะถามวัยรุ่น
ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้
<laughs> ค่ะ
มูลค่าจากจุดสูงสุดนะครับลงมา 75%แล้วครับถ้าย้อนไปดูสถิติในอดีตนะครับที่เราเคยทำคลิปไว้คลิปหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับที่ราคาบิตคอยน์จะมูลค่าหายไป 70% 80% นะครับ
เป็นเรื่องปกติเนาะ
แล้วก็กลับมาใหม่ครับ
ใช่คือบางคนก็บอกว่ากลับมาแต่คนที่บอกว่าไม่กลับมาก็มีแต่ทีนี้โลกของการลงทุนเนี่ยเราก็เอามานำเสนอให้คนที่ชอบ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้มีคนชอบเหมือนกันหมดไงน้องเชคเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นสายเทคสายวัยรุ่น
ครับ ครับ
สายที่เห็นด้วยกับเรื่องบล็อกเชนเรื่องเทคโนโลยีเรื่องบิตคอยน์อีเธอเรียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ยังมีกองที่ให้เขาได้มีโอกาสในการลงทุนในกอง RMF เพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้เราก็เอามานำเสนอด้วยสำหรับโอกาสของการลงทุนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกสายหนึ่งในส่วนที่ระมัดระวัง conservative คือไม่อยากให้ NAV มันวูบวูบวาบวาบอะไรมากก็อาจจะไปมองหาในเรื่องเกี่ยวกับ property ดีไหม
ครับ
กลุ่มกองพวก infrastructure
ครับ
เราก็จะมีกลุ่มนี้มาแนะนำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าการลงทุนที่เราจะตอบโจทย์ในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะเราก็พยายามที่จะเอากองที่มันหลากหลายเนาะ
อือฮึครับ ครับ
สำหรับทุกๆคนเพราะว่าเรารู้ว่า ไม่มีทุกคนที่จะเสี่ยงได้นะคะ
ครับ
บางคนเสี่ยงได้มากเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
เห็นด้วยเลยครับ
เราก็เลือกในสิ่งที่เราชอบแค่นั้นเองงั้นหน้าที่ของเราก็คือไม่ได้
ครับ
ทำให้ทุกคนมาเสี่ยงแต่หน้าที่ของเราคือนำเสนอ สิ่งที่มีความเสี่ยงเหมาะสมกับนักลงทุนนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดนิดนึงดีไหมนะคะน้องเชคว่าแต่ละกลุ่มที่เราไล่เรียงมาเนี่ยมีกองอะไรบ้างค่ะ
ครับ ดีครับ ครับสำหรับกองจีนนะครับเราจะแนะนำ3กองครับกองแรกก็คือ TMB COF RMF ครับที่ไปลงทุนในกองทุนหลักอย่าง UBS นะครับแล้วก็เป็นลงทุนใน H Share ครับกองที่2ครับก็คือ KTA Share ครับกองทุนหลักก็คือ Alliance นะครับเป็นกองทุน A Share ครับส่วนกองที่3นะครับก็คือ ASP Evo China ครับเป็น All Share ครับ
ก็ต้องเรียกว่ามีครบทั้ง3รูปแบบนะคะเพราะเราคัดมาว่าให้มีความหลากหลายสำหรับแต่ละตลาดของจีนนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
H Share ที่จดทะเบียนในฮ่องกงนะคะ A Share ที่จดทะเบียนในเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นหรือว่า All Share ที่จดทะเบียนในหลากหลายตลาดนะคะ
ครับ
ดังนั้นนักลงทุนที่ สนใจอยากจะลงทุนในกองจีนก็เราก็จะเลือกให้นะคะว่ากองไหนที่เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้และกองไหนที่ทางคุณจะชอบในเรื่องของนโยบายแล้วก็ผลงานที่ตอบโจทย์ของเราอะค่ะ
ครับ สำหรับกองเวียดนามนะครับเราแนะนำ2กองครับกองแรกก็คือ ASP เวียดนาม RMF ครับส่วนกองที่2นะครับก็คือ TMB เวียดนามครับที่กำลังจะ IPO 24 ถึง 30 มิถุนายนนี้ครับสองกองนี้มีความแตกต่างยังไงบ้างเหรอครับพี่ลี
ค่ะสองกองนี้นโยบายค่อนข้างต่างกันชัดเจนนะน้องเชเพราะว่าถ้าเป็นกองแรกเลยก็คือ
ครับ
Asset Plus นะคะเวียดนามเนี่ยของเขาจะเน้นลงตรงประมาณ
ครับ
60% แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เขาไปลงในกอง
ครับ
ETF นะคะแล้วก็เอาไปลงในกองที่เวียดนามที่บริหารโดย
ครับ
Fund Manager เวียดนามนะคะอันนี้เพื่อ
ครับ
ในเรื่องของการกระจายการลงทุนแล้วก็หาโอกาสสำหรับหุ้นบางกลุ่มเพราะฉะนั้นการลงทุนแบบนี้ก็ต้องเรียกว่านโยบายต่างกันชัดเจนกับกองน้องใหม่
ครับ
ของบลจ.ทหารไทยซึ่งจะออกในเดือนมิถุนายนนี้นะคะปลายเดือนนี้ของทหารไทยเนี่ยเขาจะเน้นไปลงทุนใน
ครับ
Fund Manager เวียดนามโดยตรงเลย
ครับ
นะคะซึ่งมี2กอง
สำหรับกอง Healthcare นะครับกองที่เราแนะนำนะครับก็คือ KT Healthcare RMF ครับ
กองนี้ก็เป็นของ Janus นะคะ Janus ก็ต้องเรียกว่าเป็นเจ้า
ครับ
ดังระดับโลกเลยนะคะถ้าเราดูกอง Healthcare ในบ้านเราเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่เจ้าน้องเช็คมี Wellington JP Morgan แล้วก็ Janus ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็รวมถึง
ครับ
Credit Suisse นะคะแล้วหลังๆเราก็จะมีเห็นกองของ Baillie Gifford มาลงในกลุ่ม Healthcare ด้วยแต่ถ้าพูดถึงผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่อง Healthcare เนี่ยอันดับต้นๆก็ Janus ก็เรียกว่าเป็นบริษัทชั้นนำเลยนะคะแล้วก็กองที่มาอยู่ในกอง RMF กองนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นGeneral Healthcare นะคะคือมีการกระจาย sector ไปหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยากลุ่มเวชภัณฑ์เครื่องมืออุปกรณ์หรือว่ากลุ่มอะไรที่เป็นไฮเทคขึ้นมาก็มีบ้างเหมือนกันแต่
ครับ
ไม่ได้ไปเน้นเกี่ยวกับเรื่อง Digital Healthcare เหมือนกอง Baillie Gifford หรือว่ากองของ Credit Suisse นะคะเพราะว่าเป็นลักษณะของการกระจาย sector นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกลุ่มที่ต้องเรียกว่าลงไปก็อยู่กันยาวๆได้แล้วก็ไม่ได้หวือหวามากเหมือนกลุ่มที่เรียกว่า Digital Healthcare หรือว่าพวก Health Tech นะคะ
ก็เหมาะกับการลง RMF พอดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนกองพลังงานสะอาดครับกองที่เราแนะนำครับก็คือกอง ASP Power ครับ RMF ครับ
กองนี้ก็ต้องเรียกว่า มีหลายๆธีมอยู่ในนั้นก็หลักๆเขาก็จะเอาธีมพลังงานที่เป็นแบบดั้งเดิมพลังงานสะอาดพลังงานแดดพลังงานลม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็มาเสริมด้วยในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของพลังงานเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับกองพลังงานอื่นๆซึ่งกองพลังงานอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเน้นในเรื่องของพลังงานลมพลังงานแดดอะไรพวกนั้นแต่กองนี้จะผสมผสานในโลกของ
ครับ ครับ ครับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลย
กลางน้ำปลายน้ำใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเห็นโอกาสของโลกพลังงานที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยเรามาดูอะไรที่มันมากกว่านั้นในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโลกในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่กองนี้ก็ต้องเรียกว่ามีโอกาสการเติบโตในส่วนของ
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าในตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มบล็อกเชนนะครับก็คือสำหรับคนที่ยังเชื่อในเทคโนโลยีบล็อกเชนว่าจะมาทำเพิ่มความโปร่งใสนะครับเราก็แนะนำ ASP DigiBlock ครับ
ใช่ค่ะ คือกองนี้เนี่ยไม่ได้แค่เรื่องธุรกิจบล็อกเชนอย่างเดียวเนาะ มีการลงทุนในบริษัทหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคริปโตนะคะ อย่างเช่น
ครับ
คนบริษัทที่ถือคริปโตเยอะๆ อย่างเช่น MicroStrategy อย่างเงี้ยหรือว่าแบงค์ที่ทำการปล่อยกู้สำหรับการใช้คริปโตหรือว่าเหรียญต่างๆเนี่ยมาเป็นหลักประกันนะคะ
ครับ
ก็จะมีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
ที่เป็น Ecosystem ของ
ครับ
ตัว Cryptocurrency ตรงนั้นนะคะ
ครับเพราะว่าบล็อกเชนไม่ได้อยู่แค่ในกลุ่มการเงินกลุ่ม Finance ครับ จะออกไปแตกแยกไปหลายๆกลุ่มด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายๆหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ก็กองนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ ยังมองเห็นโอกาสของคริปโตเคอเรนซีนะคะ
ครับ
แล้วก็ ตัวธุรกิจของบล็อกเชนที่จะเติบโตไม่ว่าจะเป็น e-wallet หรือว่าอะไรต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจบล็อกเชนค่ะ
ครับ RMF ที่เราแนะนำต่อไปนะครับก็คือกองอสังหาและก็ REIT ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบความผันผวนครับกองที่เราแนะนำนะครับก็คือ TMB PIP RMF ครับและก็ KT PIF RMF ครับ
ค่ะ กองนี้ก็ Fund Manager หลายๆบริษัทเนี่ยก็แนะนำให้เริ่มเข้ากอง Property REIT ได้แล้วนะคะเพราะว่า
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาต้องเรียกว่ากองนี้ทำผลงานไม่ได้ดีเลยนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ครับ
แล้วก็ตัว sector ต่างๆที่กองทุนเข้าไปลงทุนเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และ REIT บ้านเราเนี่ย จะเป็นพวกค้าปลีกโรงแรม ออฟฟิศ พวกเหล่านี้เนี่ยคือได้รับผลกระทบโดยตรงเนาะจากสถานการณ์โควิด
ครับ
ก็ค่าเช่าก็ถูกลง ผู้เช่าก็หายไปนะคะ จากคนที่ทำงานจากที่บ้าน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจกลับมาเปิดแล้ว โรงแรมตอนนี้ไปคนแน่นไหมน้องเช็ค
เริ่มแน่นแล้วครับ
แน่นเนาะไปร้านอาหารไปโรงแรมตอนนี้เราไปเที่ยวที่ไหนไม่ว่าจะพัทยาภูเก็ตพังงาอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแต่เห็นเขาบอกว่าคนจีนไม่มาก็เป็นอันนึงที่ทางเรากังวลอยู่ใช่ไหมในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยแต่ปรากฏว่านักลงทุนที่มาแทนคนจีนก็คือเป็นรัสเซีย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ต้องเรียกว่าการกลับมาของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะพลิกฟื้นในกลุ่มนี้ด้วยนะคะยอดค้าปลีกกำลังซื้อของคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้ทางบลจ.ก็บอกว่าสำหรับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนสม่ำเสมอจากในรูปแบบของเงินปันผลนะคะกองพวกนี้ก็จะตอบโจทย์ก็เงินปันผลอาจจะได้สัก
ครับ
3-4% ไม่เกิน 5% ผลตอบแทนกองพวกนี้ก็อาจจะอยู่สักประมาณ
ครับ
4-5% ก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่นักลงทุนรับได้เนาะแต่กองพวกนี้มันก็จะมีความผันผวนเหมือนกันนะน้องเช็คไม่ได้แบบว่าบวกตลอดเวลานะเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจขึ้นลงอะไรต่างๆเนี่ยกองพวกนี้มันจะมีการตีราคา
ครับ
ต้องเรียกว่า mark to market เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความผันผวน แต่ถ้าเป็นกอง RMF แล้วเราลงยาวได้เนี่ยเราก็จะลดความกังวลได้ แล้วก็การถือยาวๆเนี่ยถ้าเราจะกินเงินปันผลสัก 3-4% ถ้าเรารับในอัตรานั้นได้กองพวกนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะ
ครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ลีมากเลยนะครับที่นำกอง RMF ที่คาดว่าจะฟื้นตัวก่อนนะครับมานำเสนอให้กับพี่ๆนักลงทุนฟังนะครับมีทั้งหลายธีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธีมจีน Healthcare หรือว่ากองทุนที่ไม่ผันผวนมากอย่าง REIT นะครับ
เวียดนามด้วยนะ <laughs> ค่ะ
เวียดนามด้วยครับก็น่าสนใจมากๆเลยครับ
ค่ะ
ก็สำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่สนใจหาจังหวะลงทุน RMF ในช่วงนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic มาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับเรายินดีตอบทุกคำถามครับส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ